เปิดไมค์ก่อนครับ
ครับได้ยินแล้วนะฮะได้ยินนะครับ
ได้ยินจ้ะ
ครับ ผมรู้สึกภูมิใจนะวันนี้ที่ทั้ง สามท่านเนี่ยฮะคือว่าเท่าที่ฟังแล้วนะครับ ปัญญาเพิ่งทราบโดยการสนทนาคือรู้แล้วว่าท่านก็ต้องได้รับลิ้มรสแห่งพระธรรมคุณคือการปฏิบัติธรรมระดับใดระดับหนึ่ง เพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยศึกษาแล้วได้ตักย้อนมาสู่ตัวเองทั้งนั้นเลยฮะโอปนยิโกสังเกตเลยฮะเราฟังธรรมะก็แล้วถ้าเราจะเห็นธรรมหรือไม่เห็นธรรมอ่ะ วิชาโลกเรียนเท่าไหร่ไม่รู้จบ เพราะพิภพกว้างใหญ่ลึกไพศาลวิชาธรรมเรียนแล้วทำจนชำนาญย่อมพบพานสิ้นทุกข์ตกสุขเอ่ยคือธรรมะเรียนแล้วมาสู่ตนแก้ติดตนเองนะฮะแล้วก็ผมจะพูด 2-3 ประเด็นประเด็นแรกอาจารย์เบียร์เนี่ยที่ไปกราบครูบาอาจารย์ต่างๆผมถืออาจารย์เบียร์มีวุฒปัจจยนธรรมคือธรรมที่อ่อนน้อมต่อวุฒบุคคล วุฒบุคคลมี3ประเภทในธรรมศาสนานะฮะหนึ่งชาติพุทโธผู้เจริญโดยชาติ เจริญโดยชาติเขาเกิดในชาตินี้ปุ๊บเนี่ยอายุน้อยกว่าแล้วก็กราบฮะใช่ไหมฮะ สอง คุณวุฒโธเจริญโดยคุณ แม้เขาอายุน้อยกว่าเรามีคุณความดีมากกว่าเราเราก็กราบเขาไหว้เขาได้อ่อนน้อมต่อเขาได้แล้วสามวยวุฒโธผู้เจริญโดยวัย อายุมากกว่าเราก็เป็นที่เคารพของผู้ เกิดทีหลังเนี่ยอันนี้ผมถือว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยมีวุฒาปัจจยธรรมครับแล้วก็อายุวรรณสุขภละจะเจริญแก่ผู้มีวุฒาปัจจยธรรมที่ท่านให้พรใช่ไหม อภิวาทนสีลิจะได้สันนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตโรธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลังเนี่ยก็คืออ่อนน้อมข้อหนึ่งนะผมชื่นชมนะฮะ ข้อที่สองพระพุทธศาสนา คือต้องแยกเป็นชั้นคำสอนนะฮะ คือชั้นพระบาลีหรือว่าพระไตรปิฎกชั้นแรก ชั้นต่อมาคืออรรถกถาอธิบายพระไตรปิฎก ต่อมาคือฎีกา ขยายอรรถกถาต่อมาอนุฎีกาขยายฎีกา เป็นชั้นอย่างนี้ถามว่าทำไมถึงมีอรรถกถาจารย์คือว่าภาษาสมัยพุทธกาลอย่างคำว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนเนี่ยภาษาไทยก็คืออัตตาคือตนภาษาพม่าก็อีกอย่างหนึ่งอังกฤษก็อีกอย่างคำว่าตนเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้น อรรถกถาจารย์เนี่ย อธิบายพระบาลีเนี่ยถ้าต้องตามพุทธประสงค์ถือว่าไม่เสียทีครับถือว่าถูกต้องแล้ว และ แต่ผมเห็นข้อหนึ่งในปัจจุบันนะบางคนเนี่ยคือว่ายึดติดแค่ มันก็เป็นทางขวางปัญญาแค่ อะไรเขาเรียกว่า จะเป็นแค่เปลือกหรือว่าแค่ เขาเรียกว่าลักษณะก็ได้อย่างละสำนักนั้นเป็นอย่างนั้น หรือว่าการเมืองกับพรรคนั้นเป็นอย่างนั้นคือจะไปเหมาว่าพรรคทั้งพรรคไม่ดีทั้งหมดก็ไม่ได้จะดีทั้งหมดก็ไม่ได้สำนักนั้นเขาไม่ดีนะสำนักนี้นะผมก็ไม่อยากจะพูดระบุชื่อนะแต่ที่เคยเป็นดราม่า ความจริงแล้วเนี่ยผมถือว่ามีปัญญาตื้นเกินไปถือว่าสำนักนั้นไม่ดีความต้องแยกแยะวิภัชวาทีแยกแยะว่า ในสำนักนั้นเนี่ยท่านสอนเจตนาของท่าน สอนให้คนเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาไหม ถ้าเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาเนี่ยดีผมต้องบอกประเทศไทยเราผมศึกษา ในพัฒนาสงฆ์ประเทศไทยนะตั้งแต่สมัยทำไมถึงมีคำสอนอย่างหลวงพ่อ ภาวนานี้นะสายพระป่าคำอรัญญวาสีอยู่ป่าใช่ไหมฮะคำวาสีอยู่เมือง อย่างที่ อาจารย์เบียร์ไปกราบครูบาอาจารย์ทั้งอรัญญวาสีอยู่ป่า จะปฏิบัติตรงนอกไปอย่างนั้น คำวาสีอยู่บ้านอยู่เมืองก็สายปกครองถ้าก็เป็นปกครองได้ฮะแต่ว่า ก็ไปกราบ เพราะพระสงฆ์ท่านก็ดีของท่านอยู่แล้วแต่อาจารย์เบียร์เนี่ยเวลากราบเนี่ย ไม่ได้ระบุตัวคนนั่นคือกราบพระมุ่งสูงไปก่อนคือกราบพระอริยสงฆ์ แต่ว่าฮะบริสุทธิ์บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตนใช่ไหมฮะอุสุทธิอสุทธิปัจจตังความหมดจดความไม่หมดจดเป็นของเฉพาะตนท่านจะรู้ตนเองแล้วไม่ใช่พระพุทธเจ้าจะมาชี้ว่าคนนี้บาปนะตกนรกชั้นนั้นชั้นนี้ไปอย่าไปชี้อย่างนั้นบาปแก่คำพูดตัวเองซึ่งผมเห็นคนอื่นพูดเยอะอะว่าโอ้ตกนรก ถ้าเป็นคนถึงความเป็นพุทธะ 100% จะมี ละทุกข์แต่ 100% ครับ ถ้ายังไปโจทย์ก็จะ มาเป็นการสร้างเวรครับ นะฮะชรังวาเวลังปัสสวติคือ พึงชนะ ที่ท่านกล่าวไว้ว่านะฮะอโกเทนะชิเนโกทังพึงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธของเราอสาทุงสาธุนาชิเนพึงชนะคนไม่ดีด้วยความดีของเรา ชิเนกะทริยังทาเนนะพึงชนะคนพูดพล่อยๆได้ด้วยคำจริงของเรา สัจเจนาริกวัตินัง พึงชนะคนตนีด้วยการให้สัจเจนาริกวัตินังพึงชนะคนพูดพล่อยๆได้ด้วยคำจริงฮะ ผมว่าทุกวันนี้นะครับ ผมก็ให้กำลังใจคนที่ทำความดีอย่างอาจารย์เบียร์ก็เดินทางขอให้เดินทางอริยมรรคครับ ผมนะครับเคยอยากจะไปเจออาจารย์เบียร์ครั้งหนึ่งที่มาตรงสะพานควายไผ่ตันใช่ไหมผมก็ไม่ได้จะไป แต่ผมแค่วันหนึ่งผมก็ต้อง ไปถ้าเป็นพระผมไปกราบอาจารย์เบียร์สักครั้งหนึ่งนะผมคิดอย่างนี้นะฮะแต่ก็ไม่นึกว่าผมขอขอบพระคุณท่านที่หนุนผมนะเสนอชื่อผมเข้ามาในรายการให้ผมได้ การเรนธรรมสากัจฉาสนทนาธรรมตามกาลเนี่ย มันเป็นมงคลครับเป็นอุดมมงคลในสัพเพประการ ข้อหนึ่งเหมือนกันอันนี้ที่ผมต้องชื่นชมว่า เราเนี่ยอยู่ในศาสนาพุทธเนี่ยโชคดีแล้ว แต่ว่าอย่าให้แบบอย่าเป็นเหมือนแบบนกไม่เห็นฟ้าปลาไม่เห็นน้ำครับอย่าเป็นชาวพุทธโดยสมโนครัวอย่างผมก็ชื่นชมนะพี่ปีเตอร์เนี่ยอันนี้ธรรมะสู่ คุณธรรมความเห็นจากการปฏิบัตินะลองผิดลองถูกอาจารย์เบียร์ก็ลองผิดลองถูกมาฮะ คนเรานะเมื่อทำไม่ผิดก็ถูกเมื่อไม่ทำผิดถูกไม่มีเราจะไม่ทำอะไรเลยเพราะกลัวผิดกันนั้นหรือ ทำผิดควรรับผิดทุกชนิดตามจริงใจไม่ทำเล่และเฉยเฉยคิดเลี่ยงผิดด้วยจิตพานที่ไหนใครไม่ผิดตลอดจิตไตรทวารแม้จิตไม่ล้วนไม่คิดพานแต่ล่วงการก็ผิดไกลคือมันผิดได้แต่ผิดแล้วยอมรับผิด และที่อาจารย์เบียร์พูดผมต้องบอกว่า ต้องยึดหลักธรรมัทโช ยึดธรรมเป็นธงหรือว่ายึดธงเป็นธรรม เราต้องดึงธรรมตนไปหาธรรมะอย่าดึงธรรมะมาหากิเลสของคนซึ่งทุกวันนี้เป็นอย่างนั้นนะบางคนบอกอะไรฮะกินเหล้ากับเป็ดจะได้สำเร็จโสดาบันกินเหล้าเปล่าๆจะโดนไม้เท้ายมพบาลคือพูดให้สนุกซึ่งความจริงแล้วอาจารย์เบียร์แกจะเอาธรรมเป็นธงครับ และแต่ไอ้ส่วนสำนวนการพูดต่างๆอ่ะก็พูดอย่างก็บอกแล้วนะฮะก็พูดอย่างอะไรครับ เพื่อนฝูงเออาภาวะแต่เวลาพูดธรรมะอาจารย์เบียร์จะมีธรรมะคารวตา มีความเคารพพระธรรมมีสังฆารวตากราบพระได้แม้กระทั่งกราบกับพื้นนะผลักแตะพื้นนะ คือผมเห็นอย่างนี้นะครับพูดตรงๆผมก็ เลื่อมใสแม้อาจารย์เบียร์จะมีวัยวุฒิน้อยกว่าผม แต่ผมถือว่ามีคุณวุฒิที่ผมต้อง ชื่นชมครับผมก็สร้างบุญในส่วนปัตตานุโมทนามัยบุญด้วยการ อนุโมทนาส่วนบุญที่อาจารย์เบียร์ได้ทำอะไรอย่างพี่อาร์ตเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีความรู้ทางพุทธศาสนานะโปรไฟล์พี่อาร์ตเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยผมก็ไปดูแล้วคือ ต้องศึกษาธรรมะ ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ ปริยัติมี3ใช่ไหมฮะ1นิสรณปริยัติศึกษาปริยัติเพื่อพ้นจากทุกข์ครับอันนี้พุทธเจ้าสรรเสริญ2พันดาคริกปริยัติของพระอะไรกว่าพระอรหันต์น่ะศึกษาเป็นบรรดาคลิกเป็นบรรณาคารเป็นคลังความรู้ พระองค์ก็สรรเสริญ3อารักขทูปริยัติศึกษาแบบงูพิษอันนี้พระองค์ไม่สรรเสริญเอามาโจมตีกันอาวุธมาโจมตีสมัยก่อนศึกษาพระบาลีก็ศึกษาเพื่ออะไรศึกษาเอาบุญนะฮะสมัยก่อนก่อน มีหลักสูตรปัจจุบันน่ะเขาท่องสูตรเลยอัตโถกาสัญญาโตอัคราปตุอกตาริสังคือท่องสูตรไปก่อน เมื่อเข้าใจสูตรหมดเสร็จปุ๊บจะเข้าใจพระบาลีแปลได้ออกเลยว่าคำว่าอัตตาหิอัตตนาโถอัตตะเนี่ยมันมีรูทคือธาตุอย่างไร ตนเป็นพึ่งของตนต่อมาท่านก็อธิบายว่าตนมันมีสองตัวเนี่ยหรือว่าใจเป็นที่พึ่งของกายอะไรเงี้ยเขาอธิบายอัตถกถาจารย์แต่ก็ให้ตรงพุทธประสงค์คือ ผมจะบอกว่า อาจารย์เบียร์พูดอะไรก็ตามพูดแล้วทำให้เห็นจริงครับ คือพูดเรื่องทานก็ทำให้คนให้ทานแล้วก็นำทำทานด้วยทั้งแนะทั้งนำศีลก็รักษาศีลถือศีลแปดภาวนาก็ทำอันนี้แค่3ข้อแค่นั้นแต่ความจริงบารมีอาจารย์ก็สร้างคือผมชื่นชมครับ ชื่นชมว่า ในโลกนี้นะฮะ สื่อ สาระก็มีเยอะแล้วไม่มีแก่นสาร ขอให้มีสาระหน่อยอย่างอาจารย์เบียร์ที่ผมนึกถึงเรื่องอดีตสมัยก่อนอุปติสสะต่อมาบวชเป็นพุทธศาสนาคือภาษาลิบุตรใช่ไหมฮะ ท่านก็อยู่ในสันที่ของสัญชัย วันหนึ่งฮะ เบื่อมากแล้วก็บารมีแก่กล้าแล้วไปดูเขาเต้นรำเขาสอนเขาอะไรแสดงให้หัวเราะกับหัวเราะกับเขา แสดงให้ร้องไห้ก็ร้องไห้ลุกเบื่อทันทีครับก็ไปแสวงหาโมกขธรรมก็ไปเจอพระ คนที่ว่าพระอัสสชิครับ องค์สุดท้ายในพระปัญจวัคคีย์ก็เลื่อมใสแค่การเยื่องไม่ได้เทศกล่าวสอนอะไรมากนะ ก็เลื่อมใสในความเรียบร้อยซึ่งสมัยก่อนนักบวชเขาจะมีแก้ผ้าอะไรบางต่างๆนานาใช่ไหม ก็เป็นเบื้องต้นแล้วท่านก็ฟังธรรมเยธรรมเหตุปภวาเตสังเหตุกถาคโตเป็นต้นด้วยซึ่งแปลเป็นไทยว่าธรรมเราได้เกิดแต่เหตุพระศาสดาตัดเหตุแห่งธรรมนั้นและความดับแห่งธรรมนั้นพระมหาสุนัขตัดอย่างนี้นะแค่นี้ได้ธรรมจักขุ ธรรมจักขุเห็นธรรมเห็นอย่างไรครับเห็นว่า ยังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมังซึ่งแปลว่าสิ่งใดเกิดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลรู้ว่ามีความดับเป็นธรรมดาคือเห็นเกิดเห็นดับแต่คือเห็นธรรมแล้วแล้วส่วนไปก็เป็นเข้าสู่กระแสบุคคลบวชเป็นเจ้าธรรมเป็นพระอรหันต์นี่ฮะ เพราะฉะนั้นผมว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยตอบโจทย์ ผมบอกว่าถ้าเรามีความเป็นพุทธะแต่ผมเข้าใจพี่ปีเตอร์นะบางทีพูดเรื่องเนี้ยลักษณะเนี่ยคนก่อนนั่นแหละ บางคนฟังแค่ลักษณะก็เบนหน้าแล้วบางคนตัวอย่างแต่คนเกลียดมหากรุงเนี่ย รูปมหากรุงออกรายการปิดไว้แล้ว ความจริงมหากรุงอาจจะมีส่วนดีในพูดก็ได้แต่ไม่ฟังฮะ อันนี้ผมพูดอย่างนี้ยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาตอบโจทย์ในยุคนี้ไม่ว่าจะทุกข์ของธรรมชาติแต่ในต่างประเทศก็มีใช่ไหมอัคคีภัย เมืองไทยเราก็ขัดก็เยอะนะ ไม่เคยเกิดจะเกิดก็เกิดเช่นน้ำหลากอะไรต่างๆภาคเหนือไม่น่าจะเกิดก็ยังเกิดใช่ไหม แต่ทำไมคนเราเอากิเลสมาประหารกันผมละผมสังเวชใจนะทุกวันเนี้ยจริงครับผมสังเวชใจว่า จะมีคนหนึ่ง มาถือธรรมเป็นธงธรรมทโชมากล่าวธรรม แล้วพูดตรงไม่แล้วเจตนาไม่ได้โจมตีแค่แต่คำพูดมันธรรมดาครับพูดถึงคนฉลาดไปกระทบคนโง่ พูดถึงความสว่างไปกระทบความมืดมันธรรมดาต้องดูเจตนา แล้วก็แผ่เมตตาให้กันครับแล้วมันก็จะ ไม่มีปัญหาแล้วทุกวันนี้ไม่กับว่าพี่ปีเตอร์ก็ดีพี่อาร์ตก็ดีอาจารย์เบียร์เนี่ย ดึงวัยรุ่นเข้าสนใจธรรมะ ซึ่งแน่นอนใจมันใจลักษณะอย่างหนึ่งนะฮะยัตถกามนิปาตินัง จิตนี้ปกติไหลลงไปสู่ที่ ใคร่อย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งอาจารย์เบียร์ก็พูดแล้วว่า ธรรมะเนี่ยต้องฝืนนะฮะพระองค์ตรัสว่า อัตตานังธรรมยติบัณฑิตาบัณฑิตย่อมฝึกตน ธรรมยันติฝึกก็ได้ทรมานตนก็ได้คือทรมานตนไปสู่ความดีครับคนทำความดีทุกข์ก็ได้ เพราะโลกธรรมนะมีลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศสรรเสริญนินทาสุขทุกข์คนทำความดีเสื่อมลาภก็ได้เสื่อมยศก็ได้ ถูกสรรเสริญก็ได้ถูกนินทาก็ได้มีโอกาสทุกข์ก็ได้แต่ถึงเหนื่อยยากแล้วเหนื่อยหายแต่เครื่องหมายความดียังมีอยู่คือผมอ่ะ พยายาม ผมว่าผมพูดเดี๋ยวผมได้บุญนะผมเกิดปีติเพราะพูดแล้วเนี่ยผมได้ธรรมสวัสดิ์เทศนาไมบุญด้วยการแจกธรรมแล้วได้บารมีปัญญาบารมีด้วยผมสัมผัสได้และผมก็ทราบถึงว่าอาจารย์เบียร์สัมผัสได้ไม่งั้นจะมีอุตสาหะแสดงธรรมต่างๆซึ่งถ้าคนไม่เข้าถึงกระแสอย่างนั้น เบื่อแล้วครับใครจะมานั่งทนกล่าวผมกับพี่ปีเตอร์ก็จะสัมผัสตรงนี้ได้ มันเป็นสากลครับความเป็นพุทธะเนี่ยฮะ เป็นสากลไม่ต้องมีชื่อ ครั้งหนึ่งคนไปถามพระเจ้าสมมติเขาไม่ได้ถือพุทธเจ้า เขาจะไป นรกไหม คือพระองค์บอกว่าถ้าเดินตามกุศลกรรมบท หรือตามมรรคถึงเขามันเป็นสมมุติสัจจะแล้วแต่บอกสัจจะมีสองอย่างความจริงใช่ไหมสมมุติสัจจะจริงโดยสมมุติกับปรมัตถสัจจะจริงโดยปรมัตถ์ยังชื่อผมเนี่ยมหากรุงชาวบ้านผมไม่เรียกมหากรุงเรียกกรุงเรียกอาทิตย์เรียกอะไรต่างๆมันเป็นสมมุติซึ่งมันคาดเคลื่อนได้ แต่ปรมัตถสัจจะจะไม่คาดเคลื่อนเลยความจริงโดยปรมัตถ์ คนเราพูดธรรมะอาจจะคาดเคลื่อนในศัพท์ได้ เพราะมันเป็นสมมุติต่างๆแต่ศึกษาแล้วก็เข้าใจแต่สภาวะจะไม่คาดเคลื่อนเลยเช่นเห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สภาวะธรรมจะไม่คาดเคลื่อนเพราะฉะนั้นแล้ว ทุกวันนี้เนี่ยอย่างทุกท่านเนี่ยฮะ พยายามพูดให้คนสนใจธรรมะคืออย่างน้อยทำให้คน ไม่เดินทางผิดถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลแล้ว เราไม่ต้องมา อะไรก็ได้คือว่าถ้าทุกอะไรทุกวันนี้แค่เราพูดลักษณะก็เกลียดกันแล้วการเมืองพรรคนั้นมันเลวอย่างนั้น ในพรรคนั้นก็อาจจะมีคนดีก็ได้ครับ สำนักนั้นสำนักพูดอะไรต่างๆที่ผมบอกอะที่ก็มีดราม่า ไปโจมตีก็แบบเขาก็มีส่วนดีคือดึงคนให้สนใจทางศีลภาวนาก็ดีครับไปโจมตีทำไมล่ะฮะ ใช่ไหมครับผมทานโทษพูดไปแล้วว่าเหมือนท่านสมัครคุณตะเวกความจริงแล้วผมสมัครเล่นครับผมก็แค่นี้ก่อนนะฮะ ขอ
สาธุสาธุโอ้ละเอียดละออมากเลยนะ
ไม่รู้ว่าเสียงชัดไหมครับ ครับ
อืมละเอียดยอดเลยทั้งบาลีทั้งอะไรมาเต็มมาก
ครับ
<laughs> ข้อมูลความรู้แน่นมากวันนี้นะ โอ้เยี่ยมเลย คงต้องเจอกันสักครั้งแล้วนะ <laughs> คนเก่งปริยัติขนาดนี้แล้วแตกฉานด้วยนะคืออธิบายให้เข้าใจง่ายด้วยทั้งที่พูดเป็นบาลีหมดเลยอย่างเงี้ยแต่สามารถอธิบายและเชื่อมโยงให้มันเข้าใจได้ วันนี้เยี่ยม